ฮะ
ขวัญใช่ไหม
เริ่มดำเนินการ ซึ่งเราดำเนินการได้สัก ปีละโลตัสการประดิษฐ์มาปั๊บเสียบเข้านี่ไอ้ทางนี้อยู่คางทางอยู่จมูกเนี้ย
หนูคาดว่า โอ้ดีจังเลยค่ะเหมือน
หนักมากมันตั้งไม่ได้
ใช่ใช่
ต่างกันแหละ บางคนกินมากกินน้อยเอาอะไรเหมือนกันเฉยๆนะ
ทั้งไม่อินไม่
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีนะครับ
ไปถึงผู้ป่วยแล้วนำมาโรงพยาบาลด้วยออกซิเจนกระป๋องเดียวเนี่ย ช่วยได้นะครับไม่ต้องไปมีออกซิเจนบนรถ
อาจจะตรงนี้ใช้ที่โรงพยาบาลได้
ลองดู ผมเอามา30กระป๋องคุณหมอถ้าเกิดว่าไม่พอแล้วจะใช้อีกเนี่ย
อันนี้ก็ฉุกเฉินอันนี้ไว้ในรถได้เนาะอย่างเงี้ยไว้ในรถได้เนี่ย
ครับ
ผมแจ้งโจ๊กไว้แล้วว่าเดี๋ยวเขามีที่ใช้
ครับ
โจ๊กไว้แล้ว
ถ้าจะใช้อีก
เลยนะครับ
ครับ วันนี้ผมนายชัยพรกิตกุลรัตน์ ห้างทองตำหนักทอง5นะครับก็นำเครื่องผลิตออกซิเจน แบบสนามนะครับจำนวน5เครื่อง เป็นออกซิเจนผลิต ชนิด5ลิตรนะครับนำมามอบให้กับท่านผอ.แล้วก็คุณหมอทางโรงพยาบาล
ทางโรงพยาบาลพระปกเกล้านะครับก็ต้องขอขอบคุณห้างทองตำหนักทอง5นะครับนะฮะผู้มีจิตกุศลทุกท่านนะครับ ที่ได้บริจาคในเรื่องของเครื่องช่วยให้ออกซิเจนนะฮะเครื่องผลิตออกซิเจนแล้วก็เครื่องออกซิเจนกระป๋องนะครับสำหรับคนไข้ก็เป็นที่ทราบว่าขณะนี้คนไข้หนักๆเราก็ค่อนข้างมากนะครับ แล้วก็คนไข้ต้องการใช้ออกซิเจนก็มีจำนวนเพิ่มมากขึ้น
แม่ใหญ่กว่านี้นะไม่ได้เล็กขนาดนี้ สาธุนะคะขอบคุณมากๆค่ะ